สวัสดี วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ในโหมด Hardcore กัน อืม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 โอเค อันดับแรกเราจะมาเล่น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดแปด ในโหมด Hardcore เลือกเลย ปุ๊บ เอ่อโอเค seed เราก็จะใส่ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ชื่อโลกเราจะใส่เป็น เอ่อ เอช ดี ซี เอ็ม โอ ดี อี เอช ดี ซี ย่อมาจาก Hardcore Mode หรือเปล่าวะ เออ นั่นแหละ Hardcore Mode โอเค ไม่รอช้านะ กด Create a new world ไปเลยนะครับ อืม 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 ก็ไม่อาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ขอโทษขออภัยแล้วกันนะ ไมค์นี้แย่มากนะ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีเลยนะ ไม่เป็นผลต่อเราสักเท่าไหร่ อ๋อ อ๋อ โอเค เมื่อเรามาถึงเราก็ต้องปรับการตั้งค่าครับผม เอ่อ Max Frame Rate เหรอ เอาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วกันนะฮะ โอเค เราจะปรับเป็น off โอ้ มันไม่ smooth กันเลยอะ โอเค เอาเป็น minimum แล้วกันนะฮะ โอเคครับ จึ๊บ ปึ๊บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีซั่นสองนะครับ ก็ขอเชิญชมกันเลยแล้วกันนะฮะ สำหรับซีซั่นสองนี้ แต่จะเป็นการเอาชีวิตรอดใน Minecraft หนึ่งจุดแปดจุดแปด นะครับ โอเค สิ่งแรกที่เราควรหาเลยก็คือ ออกไปจากที่นี่ก่อน เดี๋ยวขอเดินออกไปจากที่ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะ เพราะว่าผมไม่ชอบอยู่ที่ในที่รกๆ เดี๋ยวเราต้องเดินหา เอ่อ ป่าซะแล้วล่ะ ว้าว ตรงนี้เจอฐานด้วย โอเค งั้นเราขุดฐานไปสักพักหนึ่งแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ ข้างหน้านี้จะเป็นทรายนะฮะ ปั๊บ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  จึ๊บ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ คราฟ เอ่อ ที่ขุดก่อนนะฮะ ปึ๊บ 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 โอเคฮะ ปั๊บ ปั๊บ นะ เราจะขุดถ่านไว้ก่อนนะฮะ ไม่ต้องรีบ อ้าว มีอันเดียวชิบหายแล้วกู โอ้ว้าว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 ไม่เอา ไม่เอา ไม่ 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 โอเค เราจะมาดูฝั่งนี้ก่อนดีกว่านะ โอ้ เจอถ่าน ขุดถ่านไป ตัวลิงติ้ง ตัวลิงติ้งดิ้ง ตัวลิงตุ้งลิง เดี๋ยวเราจะมาเก็บถ่านให้มันเยอะๆก่อน เพราะว่าเราจะต้องใช้มันเชื้อเพลิงนะ ในการ เอ่อ ปิ้งย่างนะฮะ เดี๋ยวขอเสียงขึ้นหน่อยแล้วกันนะ เอ่อ อันนี้ นี่ อันนี้ เอา เอาขึ้นมา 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 ขึ้นมา ขึ้นมา เออ นี่แหละ นะ เอาดังๆเลย ชึบ ถ้ามันจะมืดเราก็ต้องวิ่งไปหาแกะ หรือไม่ก็หาที่หลบนะ โอเค ทำไมมึงนานจังเนี่ย โถ่เอ้ย ผมรู้สึกหิวแล้วนะ หลอดอาหารลดไปสองหลอดแล้ว ซึ่งมันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะ กับร่างกายผมเนี่ย เพราะว่าหลอดอาหารลดเนี่ย ถ้าเกิดมันลดหมด เราก็อาจจะตายได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องเล่น safety ก่อน น่า นั่นแหละนะ แต่เจออะไรก็เก็บๆไปครับผม ข้างนอกนั้นเป็นต้นไม้นะ น่าจะเป็นถ้ำโล่งเลยนะครับ ผมคิดว่านะ โอเค เราต้องรีบขุดนะ เดี๋ยวไม่งั้นมันจะมืดก่อน เราต้องเดินตามหาแกะด้วย เพราะฉะนั้นเราจะชักช้าไม่ได้อะนะครับ โอเค รู้สึกว่าฐานจะเยอะเกินไปไหมเนี่ย ใจเย็นๆน่ะ โอ้ เยอะเกินไปแล้ว ผมรู้สึกเหนื่อยใจมากเลยนะ กับการนั่งขุดถ่านที่นานนานๆทีกว่าจะหมดนะฮะ โอเค รับรองมันหมดแน่นอน จังหวะนี้ เรียบร้อย อ้าว ยังมีอีก ชิบหายแล้ว ไอสัตว์เอ้ย ทำไมมึงเยอะจัง ใจเย็น โอ้โห ชิบหาย โอเค งั้นเดี๋ยวเราคราฟไฟก่อน ปึ๊บ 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 โอเค ปัก ขุด เจ็ดเค โคตรเยอะ ใจเย็นๆ โอ้เยอะมากจังหวะนี้ฮะ คือตอนนี้เราเก็บอะไรได้เราเก็บไปก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอให้มันพังเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บเสบียงไปก่อน หนึ่ง สอง โอเค แล้วก็ หนึ่ง สอง ชิบหายแล้ว โอเค พอละ เราออกไปกันดีกว่า จากตรงไหนวะ ตรงนี้ใช่ไหม ชึบ โต๊ะคราฟเราจะอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะคราฟดาบไปบู๊ข้างในกัน ปึ๊บ ปึ๊บ อ้อจ่อ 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 อ้อ เอ้ย โอ้ย ลุย ลุย ชิบหายแล้วพี่น้อง เรา ผมว่าเราเดินออกไปกันดีกว่าครับ โอ้ ได้ยินเสียงระเบิดมาเรียบร้อยแล้วนะ ผมจะไม่ขอเสียงแล้วกัน อ้าว ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราจะ เรายังจะไม่ขุดหินตอนนี้นะ ก่อนอื่นเลยเราขอตัดไม้มันหมดก่อน โอเค แล้วเราจะไปตามหาแกะกัน ตรงนี้ใช่ไหมที่เราเดินมาน่ะ ไม่ใช่ ตรงไหนก็ช่างมันเถอะ ที่สำคัญเลยก็คือ เราจะต้องเดินไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ต้องการเมล็ด เมล็ดพืช โอเค เราได้มาเม็ดหนึ่งแล้วนะ เราก็จะวิ่งต่อไป เจอเห็ดเก็บเห็ดครับผม โอ้โอ รู้สึกว่าอาหารจะหมดแล้ว ชิบหายแล้ว เอิม ยังไม่เจอ โอ้ ไบโอม ไบโอมข้างหน้านี้รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงลาวาด้วยนะ จริงหรือเปล่าที่ลาวาอยู่ตรงนี้ อ้าว ลาวาอยู่ไหนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมตามหาลาวาก่อน เหมือนผมจะได้ยินเสียงลาวา มันน่าจะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะ ในส่วนของตรงนี้ หรือว่ามันไม่มีนะ ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ข้างล่างนี่แหละ งั้นก็อย่าพึ่งไปเลยดีกว่านะครับ โอ้โอ เราเจอชูการ์แคนครับ ตึบ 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 เออ ขอคบไฟด้วยนะ ปึ๊บ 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 โอเค เฮ้ย ตรงนั้นมีเห็ดครับ เราสามารถนำเห็ดนี้มาทำเป็นอาหารได้นะ อย่าลืม อย่าลืม รู้สึกว่าแพทอัพมาใหม่นี้ต้นชูชูต้นไอเนี่ย ไอ ไอต้นเนี่ยมันจะสูงขึ้นเปล่าวะ เออ มันสูงขึ้นนะ มันน่าจะสูงขึ้นเลยแหละ จากที่ผมคาดการณ์มานะ โอเค เฮ้ย เราเจอหมูครับ ดีมาก ดีมาก กระโดดฟัน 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 การกระโดดฟันเนี่ยจะทำให้เราติด เกิดอัตราการติด critical นะครับ ในการฆ่าศัตรูนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะขอพักอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้เรายังไม่ได้เจอแกะสักตัวเลยนะ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แย่มากเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน เผื่อจะเจอแกะ สิ่งที่สำคัญตอนนี้เลยนะ ก็คือผมได้ยินเสียง skeleton แล้วผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ข้างล่างนี่แหละ ข้างล่างนี่น่าจะเป็นถ้ำ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมเดินผ่านลาวามาด้วย นั่นไง เอ้าไม่ใช่ เก็บ sugar cane ไปอันนึงก็พอนะฮะ คือว่าตอนนี้สิ่งที่ผมต้องทำเลยก็คือ หาเตาเผา ก็หาที่พักอาศัยสักที่ อ้อ ไอสัตว์เอ้ยตกใจหมด ที่แท้เลือดลดนะฮะ นั่นไง ชิบหายแล้ว เดี๋ยวเราขอรับประทานเนื้อไปเลยนะฮะ เรากินไปก่อน เพื่อ เพื่อความอยู่รอดนะ โอเค เราจะไม่วิ่งแล้ว เพราะว่ามันวิ่งไม่ได้นะ งั้นใช้วิธีลัดเลยแล้วกันนะครับ โอ้โอเหมือนว่าผมจะเจอถ้ำนะ แต่ว่าเราจะใช้วิธีการแบบนี้นะลงไปปุ๊บ และแล้วตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมขอปักไฟทั่วๆก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าเสียงน้ำจะดังเกินไปนะ ผมขอลดลงหน่อยแล้วกันนะฮะ ว้าว โอ้โอ ไอ้นั่นท่าทางจะไม่ดีเลย เราขออยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตั้งโต๊ะค้าไว้ด้วย คราฟของเลยนะฮะ ปุ๊บ อันดับแรกครับผม เราต้องทำเตาเผาเลย หนึ่ง ขุดมา ขุดบล็อกหินมาแปดบล็อกนะฮะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอ้ย แปด นะ โทษ โทษ เจ็ด แปด อันนะ แล้วก็ craft เป็นเตาเผาเลยนะ จังหวะนี้ ในที่สุดผมก็จะได้รู้ว่ามีใครวิ่งมาหรือเปล่านะ ขอปิ้งอาหารก่อนแล้วกัน นะ หลังจากที่เรารอมันนะ จากนั้นผมก็จะขุดมาอีกสามบล็อกเพื่อจะมาขุดเอ่อ iron พวกนี้นะฮะ นับไปเลย สามอัน สอง สาม นะฮะ โอเค เราก็จะ craft ที่ขุด stone pickaxe นะฮะ pickaxe นะครับผม ในการขุดเหล็กพวกนี้นะฮะ เราจะใช้เหล็กนี้ ในการทำเอ่อที่อยู่อาศัยนะฮะ เราจะทำให้ได้เลย ผมสัญญาว่าเราต้องทำได้นะฮะ โอเค รู้สึกว่าจะมีเหล็กเหลืออยู่ข้างบนนะ เหมือนผมจะ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระแวง ระแวง รู้สึกว่าโหมด hardcore เนี่ย อาหาร ไอ้ที่อยู่อาศัยนี่จะ เยอะกว่าโหมดปกตินะ เพราะว่ามันเป็นโหมดเอาชีวิตรอดนะ ตายแล้วตายเลยนะพี่น้องนะ ปึ๊บ ข้างบนนี่ผมเจออีกสามอันนะ ขอขึ้นขึ้นไปเอาก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ มีเยอะเหลือเกิน ถ้าเกิดมันเยอะแบบนี้เราสามารถทำชุดเกราะได้เลยนะครับ ถ้างั้นก็เอาเป็นว่าเราจะทำชุดเกราะก่อนแล้วกันนะ เพื่อความอยู่รอดนะครับ โอเค สิบเจ็ด อัน เรามาดูกันดีกว่าว่า สิบเจ็ด อันนี้สามารถคราฟอะไรได้บ้างนะฮะ โอ้ ผมรู้สึกไม่ชอบน้ำเลย แต่ว่ามันเป็นแบบที่ขึ้นที่ลงของเรานะฮะ โอเค แล้วก็เผาไอรอนไป แล้วก็จะรับประทานเลยครับ กินให้เต็มเลยดีกว่า เอิ่ม หนึ่ง สอง ผมกำลังคำนวณอยู่ว่า โอเค งั้น สักครู่แล้วกัน ผมขอเดินไปสำรวจที่ตรงนี้ก่อน เตรียมดาบไว้พร้อมนะ ปักไฟ เดินไป โอเค พื้นที่นี้เป็นที่โล่งฮะ เราเพราะฉะนั้นเราจะ ขุดถ่านครับผม รู้สึก วิตกกังวลยังไงก็ไม่รู้กับข้างหน้าผมเนี่ย ขอปักไฟก่อนแล้วกัน นี่ก็ยังดีหน่อยนะ ถ้าเกิดไมค์ไม่ดีขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ไมค์มีปัญหาอีกแล้วนะ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนไมค์มาเลย ประมาณ สามสี่ เดือนได้แล้วมั้ง ไมค์มันพังนะฮะ ก็ทนทนฟังกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสยังไงก็น่าจะได้ซื้อไมค์ใหม่อีกแล้วนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะซื้อพร้อมกับเอ่อคีย์บอร์ดตัวใหม่เลยนะฮะ เชฟ โอ้ เยอะอะไรขนาดนี้นะพี่น้องนะ โอ้ เจอเหล็กอีกแล้ว เราขุดกันเลยดีกว่า บางทีมก็เยอะไปนะ โอเค จากนั้น จากนั้นเราจะไป เฮ้ย เรา เราลืมถอนไฟครับ ถอนไฟ ปึ๊บ ไม่ได้ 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 ทรัพยากรมีน้อยฮะ ชึบ เดินไปดูซิ เผาหมดหรือยังนะ โอเค ยังไม่หมดนะ เอามาคราฟก่อนเลยแล้วกัน ปึ๊บ โอ้ เออ เราได้ชุดมาแล้ว เราได้รองเท้ามาแล้วด้วยนะ ใส่เลยนะพี่น้อง เดี๋ยวขอขุด ขุดขึ้นไปดูข้างบนก่อนว่า โอ้ ตอนนี้มืดแล้ว ให้ตายสิ ผมรู้สึกไม่ดีเลยนะ เดี๋ยวขอเอาอาหารก่อนแล้วกัน โอ้โอ เจอแมงมุมแล้วครับ เรารีบๆลงไปกันดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบ โอเค ตอนนี้เราจะ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงสลามครับ คุณผู้ชม เฮ้ย สลามว่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำดาบไอรอนฮะ ผมแนะนำว่าให้ทำดาบไอรอนดีกว่า เดี๋ยวค่อยทำนะฮะ ทำชุดเกราะก่อน ตอนนี้เหลือแค่กางเกงนะ ไม่พอว่ะ ทำกางเกงไม่ได้ มันต้องใช้ไอรอนทั้งหมดเจ็ดอันน่ะ ผมขาดอีกอันเดียว ให้ตายสิ ไม่เอานะ งั้นเราจะไปดูตรงนี้แล้วกัน โอ้โอ ฟัน ฟัน ฟันครับ สเต็ปดีเว้ย สเต็ปดี สเต็ปดี โอ้ แย่แล้วสิ ไม่มีไอรอนเลยนะ ผมรู้สึกตังหงิดตังหงิดกับที่นี่ขึ้นมาแล้วนะ ผมรู้สึกว่าที่นี่ไม่น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะครับ สงสัยว่าเราจะต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้ว โอเคครับ เราไปกันดีกว่า เก็บไฟมาเลย โอเค ลาก่อนนะเพื่อนนะ เราจะคิดถึงนายอ่ะ เออ เราต้องวิ่งแล้วฮะ เหมือนจะได้ยินเสียงซอมบี้ ฆ่าไปเลยฮะ ไม่ต้องสนใจ มันเป็นอาหารของเราแล้ว ผมรู้สึกว่าเราเดินกลับมาทางเดิมหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ น่าจะไม่ใช่ทางเดิมนะฮะ โอเค เราต้องฆ่าเพื่อความอยู่รอดครับ ผมจะต้องเดินหาแกะให้ได้อะ แต่ทำไมผมไม่เจอแกะเลยเนี่ย โอ้โอ ไม่เอานะ เจอ spawner ผมทำไงดีเนี่ย โอ้ ไม่เอานะ โอ้ โอ้ ขอร้อง ขอร้อง อย่า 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 อย่าทำแบบนี้ ชิบหายแล้วพี่น้อง เราต้องสร้างบังเกอร์ครับ ปึ๊บ โอเค โอ้โอ เราจะเจอ spawner แล้วฮะ ผมรู้สึกแย่มากเลยอะ ที่ผม เดินมาเจออะไรก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย ผมขอปิ้งอาหารก่อนแล้วกัน ผมรู้สึกว่ามันแย่มาก ในตอนนี้นะ ขอทำหีบก่อนแล้วกัน ผมยังไม่ชัวร์ว่าผมจะอยู่ที่นี่เลยหรือเปล่า เพราะว่ารู้สึกว่าที่นี่ มันจะมีแบบว่า เออ อะไรนะ ไอรอนผมก็ขาดไปอันเดียวด้วย ผมอยากจะเข้าไปสำรวจมากเลยนะฮะ แต่ว่า ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ ถ้าเกิดจำไม่ผิด โอ้โอ ผมไม่เจอแกะสักตัวเลยอะ เป็นไปได้เหรอ ที่ผมจะไม่เจออะไรเลยในคืนนี้ ตรงนั้นมีไบโอมหิมะ โอ้ไม่เอานะอย่าอย่า ไอ้หำไอ้หำไอ้หำโอ้โอ้โอ้อย่ายิงอย่ายิงหำโอ้ย หำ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  หำหำ หำอะไรอะไรอะไรจะสู้จะสู้ ชิบหายแล้วครู เราต้องตั้งบังเกอร์ครับปึ๊บปึ๊บ โอ้เย เอาไก่มา ไก่มาเผาปึ๊บกิน รู้สึกว่าตอนนี้จะเช้าแล้วเดี๋ยวผมจะลงเข้าไปสำรวจ เอ่อกอง spawner เลยนะตอนนี้นะฮะเพราะว่าผมอยากจะเข้าไปดูให้ได้ว่ามันมีอะไรนะ โอ้ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย มันเดินออกมาแล้วมันเดินออกมาแล้ว ผมจะเข้าไป stealth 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 kill นะครับ ออกมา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 อึ๊บอึ๊บอึ๊บ step step ปึ๊บปึ๊บโอ้ยเชี่ยโดน ชิบหายแล้ว stealth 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 kill โอเคโอเค ผมได้อยู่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  ผมได้แล้วผมได้แล้วผมครอบครองมันได้แล้วเก็บของครับเก็บของปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บ โอ้ my god เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับผมคุณผู้ชม และตอนนี้ผมเจอกรง spawner นะ แล้วก็เจอ iron ด้วยนะครับ สี่อัน โอ้ ถือว่าแจ่มแมวนะ สุดติ่งกระดิ่งแมวนะ เดี๋ยวเราจะอยู่กันตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะทำ เอ่อ spawner monster แบบได้ของเลยหรือเปล่านะ นี่ผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะทำไหมนะครับ เพราะมันเป็นโหมด hardcore ไง ผมจึงไม่ค่อยอยากจะทำนะฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า เรา ผมตัดสินใจไม่ถูกด้วยสิ ผมคิดว่าเราอย่าเพิ่งทำลายดีกว่า เราแค่กลับมาก่อนนะ เดี๋ยวเราจะต้องออกเดินทางอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะ โอเคครับ รู้สึกว่าผมจะต้องเดินอีกไกลเลยนะ กว่าจะเจอแกะเนี่ย ฮึบ โอเค ผมตอนนี้ชิบหายแล้ว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เออว่ะ ตอนนี้ผมสามารถทำกางเกงได้แล้วนะครับ เดี๋ยวขอทำกางเกงก่อนแล้วกัน นะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค หยิบมา ใส่ ใส่ ชึบ เรียงของครับ โอเคครับ ลุย แกะ นี่ไง นี่คือสวรรค์ของเรานะฮะ เราเจอแกะแล้วคุณผู้ชม เป็นอะไรที่เยี่ยม เยี่ยมมาก ในค่ำคืนนี้ ผมคงจะนอนหลับสบายแล้วนะฮะ โอเคครับ โอเค ขอปรับเป็น เก้าสิบ แล้วกัน โอ้ ไม่เอานะ ที่นี่เป็นเกาะแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย ผมรู้สึกไม่ปลื้มเลย ผมแย่มากเลยตอนเนี้ย โถ โอ้ นี่มันพื้นที่อะไรเนี่ย โถ ให้ตายสิ โอเค ตอนนี้เรายังไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะสร้างบ้านที่ไหนกันดี แต่ว่าเท่าที่ผมรู้นะ ผมเดินออกมาจากกรง spawner ตรงนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะรู้สึกว่ามันอันตรายนะฮะ ผมขอปักไฟไว้ตรงนั้นก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถ้ายังไง ถ้าเกิดได้ของแบบ full แล้ว คิด คิดอีกทีนึงผมน่าจะกลับมาแหละนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าตอนไหน แค่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเดินออกมาไกล ไกลมากแล้วด้วย แต่เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะสร้างบ้านที่ไหน <laughs> เชื่อเอ้ย ผมก็ได้บอกกับตัวเองครับว่า สักวันหนึ่งเราจะต้องเจอพื้นที่ในการสร้างบ้านแน่นอน เอิ่ม ผมรู้สึกไม่ปลื้มเลย เพราะฉะนั้น ทางที่ดีผมคิดว่าผมน่าจะ โอ้ยตก งั้นก็ ขอวางหลักปักฐานที่นี่ก่อนแล้วกัน นะฮะ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผมจะทำอะไรอยู่ เอ๊ะ เหมือนผมได้ยินเสียงอะไร แป๊บนึงนะฮะ ขอเข้าไปสำรวจก่อน ปึ๊บ ตรงนี้มีหมูด้วย เอ้ย มีไอรอนนะฮะ เราต้องเก็บไอรอนมา เพื่อประทังชีวิตนะฮะ ตอนนี้ผมไม่อยากจะเดินไปไหนแล้ว รู้สึกว่า ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะไปที่ไหนต่อ เอ่อ โอ้ เจอไอรอน ปึ๊บ โอเคครับ เราจะเดินต่อไป โอ้โอ้ ไม่เอาน่ะ ปึ๊บ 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 โอเค เรียบร้อย ชึบ ถ่านเรายังไม่ขุดนะ เพราะว่าเรายังมีเยอะอยู่นะครับ โอ้ย เจอกระต่าย นึกว่าเป็นม้าไง ตกใจหมด โอ้ ตรงนี้มีกระต่ายด้วยนะฮะ กระต่ายนี้มันไม่มีเนื้อนะ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ มันไม่มีเนื้อ เออ ถ้างั้น ผมขอ สิ้นสุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน นะฮะ สำหรับ Minecraft Hardcore Mode ถ้างั้นเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe and share และคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย